สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนสายๆเนาะสิบโมงกว่าครับ จากสิบเอ็ดโมงแล้ว เพิ่งไป เพิ่งกลับจากเอาไอ้เสือดำไปซ่อมมาครับ ปั๊มติ๊ก มอเตอร์ปั๊มติ๊กพัง แล้วก็กรองละลาย แล้วก็หัวฉีดอุดตัน เปลี่ยนซีลโอริง ฝาครอบวาล์วหมดไป สองพันสี่ แสบๆครับ ก็ยังว่าเมื่อวาน ออกไปทำงานแล้ว มันวูบ ก็สงสัยอยู่เพราะว่าแรกๆเนี่ยเปิด เปิดปั๊ม เปิดกุญแจปุ๊บปั๊มมันต้องทำงาน มันต้องยืด ทีนี้ปั๊มมันไม่ร้อง ปั๊มมันพังแต่หัวฉีดยังฉีดอยู่ แล้วทีนี้ไอ้เศษกรองมันเป็นขุยแหละ มันลงไปกับน้ำมันไปอุดหัวฉีดอีกรอบ ก็ต้องเปลี่ยนหัวฉีดเป็นรอบที่สอง สองพันสี่ สองพันสี่ร้อย ก็ยังดีครับ ดีกว่าเจอไปสามพันก่อน ถ้าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนทั้งตัวปั๊มนะไม่ได้ซ่อมก็น่าจะถึงครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนอะไรด้วย วันนี้กลับมาก็พอดีออกไปบ่อครับ ไปของเจ้าไกด์ ไปดูมอเตอร์ให้ กลับเข้ามาก็พักผ่อนครับทีนี้ น่าจะทั้งวันแหละ ไม่ได้ทำอะไร งานก็ยังไม่ไอ้นี่ครับ ยังปวดหัวอยู่ยังไม่ได้เคลียร์เลย ตอนแรกว่าจะเคลียร์ช่วงบ่ายๆ พอดีเอาเสือดำไปซ่อมแล้วมา เคลียร์ครบที่จดมาเมื่อวานครับที่จะทำงานนะ นับเช็คราคากันก่อนว่าจะเหลือจะขาดทุน เดี๋ยวพักผ่อนก่อนครับผม สองพันสี่ เสือดำเอ้ย ครับก็กำลังจะเอางานไปส่งแล้วก็รับงานใหม่มาเหมือนเดิมครับผม ที่บ้านประดำครับ โอ้ยพักผ่อนตอนนี้บ่ายสองยี่สิบนาที แดดเปรี้ยงเลยช่วงนี้ เดี๋ยวเย็นๆมาก็เมฆเริ่มตรึมแล้วครับ เริ่มเยอะแล้ว แต่ก็น่าจะมีฝนนะเมฆ เมฆหนาอยู่ แต่ว่าแดดแรงมาก มีลมเย็นสบายหน่อยครับ นอนข้างล่าง แต่ขึ้นเดินขึ้นบนบ้านแป๊บเดียวเอง ร้อน โอ้โห ตัวเบลเลอร์เบลล่า เยอะครับในดงนี้ ตัวเฮีย ตัวเฮีย ไอโชค วันศุกร์แล้ว จะสิ้นเดือนอีกแล้ว งานยังไม่ได้ทำเลยจ้า กลับมาอยู่บ้านว่าสบายไหมก็มันก็สบายดีครับ ดีกว่าอยู่เช่าห้องพักอยู่ เพราะว่าถ้าเป็นวันหยุด เราก็ไม่ต้องนอนอุดอู้อยู่แต่ในห้อง ไม่ต้องไปเดินห้างเดินเฮิ่งให้เสียตังค์ อยู่บ้านเรานอนอยู่บ้านเรานะ ออกมาข้างนอกก็บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี แต่ก็ไม่แน่ถ้างานเยอะๆก็มาทำทุกวันขี้เกียจเที่ยวก็น่าจะ พักอยู่หน้างานครับ พักแคมป์คนงานเลย ดูก่อนว่าจะยังไง ขับรถเที่ยวออกก็ทำงานคนเดียวมันก็โอเคอยู่เนาะ พูดถึงคือ เราไปเช้าเรารีบกลับมาตอน ไหนก็ได้เหนื่อยเราก็พัก เราทำเต็มที่ตามหน้างานที่เราวางแผนไว้ก็ได้ แต่ถ้าไป มีทีมงานทำงานด้วยมันก็คือแผนงานมันจะวางไม่ได้เลย บางทีทำงานไม่ได้ บางทีทีมงานเราทำไม่ได้ เราก็ต้องรอ แล้วก็บางทีก็เสียเวลาเสียค่าแรงฟรีเฉยๆก็สรุปเที่ยวทำคนเดียวดีกว่า ง่ายกว่าเยอะเลย โอ้ อีกสามปีจะซ่อมหรือเปล่าถนนยังไม่รู้ เละเทะครับ ถ้าไม่มีรถบรรทุกมาวิ่งมันก็ไม่เท่าไหร่อะแต่นี่รถบรรทุกวิ่งโอ้โหรถ บรรทุกหินวิ่งบรรทุกดินวิ่งมันก็เลยเละ แต่แค่รถกระบะกับรถ ขนอาหารรถหกล้อขนอาหารนี่ไม่เท่าไหร่ ลงทุนเยอะเลยดู ปักเสา แปดเมตรต้นหนึ่งติดไฟโซลาร์เซลล์ตัว สุดยอดเลย ลงทุนดีมาก มีรถทัวร์ด้วยนำเที่ยว เที่ยวไหนเนาะวันนี้วันศุกร์ อบตตาก อบจตาก สงสัยน่าจะมาแวะดูสุ่มแล้วก็กลับไปน่าจะไปวัดไผ่ต่อ ครับผมมาตกเย็นก็มาเจอกันอยู่หน้าประตูหน้าบ้านเหมือนเดิมครับมันร้อนครับหลังบ้านมันร้อน ก็ทำเหมือนเดิมวันนี้มีเหลือ ไม่รู้จะกินอะไรพอดีเห็นโครงไก่ ก็ว่าจะพอได้แท้กระดูกเล่นๆครับเอามา อะไรอะไรละ รวนปลาร้ารวนน้ำปลาครับ ไม่ใช่ผัดกะเพราครับคือเอาเครื่องแบบหยาบๆแล้วก็รวนๆให้ไก่สุก แล้วเคี้ยวเล่นๆแท้เล่นๆครับไม่รู้จะกินอะไรหมูก็กินเข้าไปติดฟันครับหมู มีเนื้อไก่อยู่ก็ไม่รู้จะกินอะไร ก็ว่าจะอยากจะกินน้ำพริกอีกน่าจะตำน้ำพริกกะปิแล้วก็ผักลวกครับ มีผักกาดขาวกะหล่ำด้วย แล้วก็มีฟักทองหั่นว่าจะแกงแม่บ้านจะแกงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลวกเอา ต้มลวก กินกับน้ำพริกกะปิแล้วก็น่าจะ ไข่เจียวหรือไข่ดาวปลาส้มก็ยังมีครับยังเหลือ หมูก็ยังมีแต่มันเหนียวไม่อยากจะกินเบื่อแล้ว ติดฟันติดเหงือกติดฟันไปหมดเลยคือตอนนี้ทั้งสองข้างเลยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เดี๋ยวสับโครงไก่นี่แหละรวน พอได้แทะเล่นๆเพลินๆไป กินไม่ได้ก็โยนทิ้งเนาะ ซื้อมาซื้อมาทำเลยซื้อเออซื้อมาต้ม ตอนนั้นต้มหัวไชเท้าเดี๋ยวซื้อมาสองโครงมาจะทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็เลยขี้เกียจทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว เอามารวนกินเล่นดีกว่า พอได้แทะกระดูกเนาะเดี๋ยวสับไก่ก่อนครับ บนบ้านก็มีแต่ขี้นกครับ มาเกาะสายไฟได้ยังไงแล้วมันก็ขี้ลงมาใส่ น้ำแข็งนั่งยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย โอ้ทำไก่ก็ทำไม่สะอาด ตัดทิ้งครับ เมื่อกี้ลงไปนั่งคิดเอ่อ คิดงานครับคิด รายการที่ทำจะส่งงาน คิดไปคิดมา หลังที่สองเข้าเนื้อไปเป็นหมื่น ยังไงตอนคิดตอนแรกไม่ได้ขนาดนี้เอ้ยยังงงขนาดงานเพิ่มตั้งเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะ โฉบไปสักแวบหนึ่งไปนับจุดหน่อย มันจะไปเคลียร์หรือถ้าขี้เกียจก็ไม่ไปครับไปดูก่อน น่าจะไปอยู่ เดี๋ยวไป เดี๋ยวเจ้าของบ้านหน่อยเจ้าของบ้านว่าจะเข้ามา เออไก่ งั้นนะเดี๋ยวก็สับไปเรื่อยๆครับผมครับรวนให้ดูครับวันนี้ ครับวันนี้ก็น้ำพริกกะปิเหมือนเดิมครับ อยากจะกินนะวันนั้นยังไม่สะใจครับไม่เผ็ดเท่าไหร่ นี่ก็ ใส่พริกแห้งครับเป็นพริกแห้งพอดีพริกสดหมดพอดีในตู้เอาไปใส่ รวน รวนปลาร้ารวนไก่ปลาร้า เดี๋ยวพาไปดูรวนไก่ปลาร้าครับผมเดี๋ยวนี่ก็ เอ๋นิดนึงก็พอแล้วไม่เผ็ดครับพริกเอ่อน่าจะเป็นพริกหอมสุพรรณ ไม่มีกลิ่นไม่มีเผ็ดเลยสู้ชี้ฟ้าแดงไม่ได้ ใส่มะเขือพวงเหลือแค่นี้ครับ เดี๋ยวจะไปหาผลิตมาใหม่อยู่ โอเคถือว่าเสร็จแล้วไปไปปรุงข้างในกัน ไก่รวนเราเรารวนไก่ ไก่เรารวน ก็เหมือนต้มนะครับผมเราต้มให้น้ำมันงวดให้น้ำมันแห้งไปเลย ไม่มีอะไรมากครับมีตะไคร้ข่า ใบ ใบมะกรูดแล้วก็ใบโหระพาแค่นั้นนะครับแล้วมีพริกไทยนิดนึง ใส่ไทยลงไปแล้วก็ปรุงครับรสน้ำปลา น้ำปลาร้านิดนึงครับเกลือนิดนึง แค่นั้นแซ่บเสย รอให้น้ำแห้งเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันอีกทีนึงให้ไก่สุกไก่เปื่อยกัน เดี๋ยวใส่มะนาวลงไปนี้เลย นี่จะตักใส่ ถ้วย ถ้วยน้ำจิ้มนะใส่ลงไปในครกเลยก็ได้ มะนาวก็เยอะแยะยี่สิบบาทได้ กินจะเป็นเดือนแล้วจะไม่หมดเลย สีสันอาจจะแสบตานิดนึง
สรุปรถเป็นไง
ฮะ สองพันสี่
ฮะ
สองพันสี่
เลยอะ
อืม
มันเป็นไร
ปั๊มติ๊กพังแล้วก็ หัวฉีดมัน รั่วโอ้ยมัน <laughs> มันตัน
รถเป็นบ้า
ปั๊มติ๊กมันพังแล้วก็กรองมัน ไหลลงไปหัวฉีดอุดรูหัวฉีด
ก็เลยพัง
อืมก็ ก็เลยซื้อ
เจอซ่อมแล้ว เอาไปซ่อมร้านไหนร้านที่นนท์เหรอ
อืม อืมร้านนนท์มันซ่อมได้ ก็ไปบางดี
เอาวันนี้
เติมน้ำนิดนึงครับ เรากินข้าวเย็นกันวันนี้มี อะไรนะรวนไก่ ไข่ต้ม ผักลวก ปลาส้มเหมือนเดิมแล้วก็น้ำพริกกะปิ แตงโม กินง่ายครับวันนี้ ไม่รู้จะกินเมนูอะไร
อืม
จุกหรือเปล่าไม่รู้ใคร
สุดยอดกินกับแตงโมอร่อย แต่หวานไม่สุด
หืม
หวานก็ไม่สุดนะ หวานเปรี้ยว
อืม มันมาอีกแล้ว กินปุ๊บครับเหงือกปั๊บ
พรุ่งนี้วิ่งไปดูร้านนู้นให้หน่อย ไม่ไปทำงานนี่เหรอ
หืม
ไปไหม
นี่ครับ
วิ่งไปดูให้หน่อย
กำแพงแสนนะ
อืม ร้านตาปัญญา
อืม
ตีนผีกับไอ้นี่ วันนี้มัน
อากาศขาวเข้าเลย
เข้าเลยเข้าลงไป
<laughs> อืมเราลองไปฮิตเลย
กินปุ๊บเข้าปั๊บ
คำแรก มันไม่เปื่อย
กินผีกับไข่เจียวสี่สิบบาทส่งฟรี ไม่ส่งช้า ดีไม่ต้องใช้เดี๋ยวนี้ต้องห้าเส้น นานทีปีหนจับกีตาร์สนิมขึ้นแล้วมั้ง
มีฟักทอง มีเห็ด กะหล่ำปี กะขาว ครับผมก็อิ่มข้าวแล้วครับมานั่งกิน <coughs> แตงโมครับ หน้าบ้านเหมือนเดิมครับว่าอ่า ย่อยอาหารก่อน กินแตงโม หวาน โลละสิบบาท สามลูกยี่สิบห้าบาท จัดมาสักสามลูกเลยหมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับเหลือ
มาไปเล่น
ลุกทั้งคืนแหละคืนนี้ <coughs> ห้องน้ำ <laughs> กินน้ำกินเยอะด้วยเลย วันนี้ไม่มีฝน แต่มีลมนิดนึงครับ ตอนนี้ก็ทุ่มหน่อยๆแล้ว เดี๋ยวกินแตงโมเสร็จแล้วก็ อาบน้ำอาบน้ำพักผ่อนครับผม ครับก็ มาสวัสดีกันตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งครับผมคือหลังจากกินข้าวเสร็จก็ ไม่ได้ปิดคลิปเนาะก็มาเจอกันตอนเช้าครับน่าจะต่อเช้าอีกนิดนึงครับวันนี้ เช้านี้ก็สายๆนิดนึงครับประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งน่าจะมีภารกิจครับ ไปกำแพงแสนครับไปซื้อ ตีนผีให้แม่บ้านครับเมื่อวานไปตอนเย็นไปที่อำเภอและร้านเขา กำลังรีโนเวทอยู่เขายังไม่ลงของครับ ก็เลยไม่มีครับแถวนี้ก็ต้องวิ่งไปที่ กำแพงแสนครับ ไปร้านจักรไปซื้อตีนผีให้แม่บ้าน ก็จากนี่ไปประมาณสัก สามสิบกิโล โดยสายครับเดี๋ยวค่อยแว้นไปครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็เพิ่งตื่นมาเดี๋ยวเก็บที่นอนก่อนหุงข้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เตรียมทำกับข้าวทิ้งไว้เนาะตอนนี้ก็หกโมงหกโมงแล้วครับ มีเวลาอีกชั่วโมงกว่าๆไปครับ บรรยากาศก็จะเหมือนเดิมครับตอนเช้าๆนกก็เริ่มออกจาก ลงจากรังกันแล้วล่ะ บรรยากาศก็ครึ้มๆเหมือนเดิมครับผมแต่รู้สึกว่าดู ดูที่ลายเมฆแล้วเหมือน เมฆลมหน้าหนาวเลย อากาศเย็นๆนิดๆครับตอนเช้า เหมือนเมฆลมเลยเมฆลมฝน ครับผมตอนนี้ก็ แว้นกลับมาแล้วครับผมกำลังเลี้ยวเข้ามาเส้น ภาษีเฉลิมเขตท่าหลวงหลัง ไปซื้อมาแล้วนะที่กำแพงแสนครับ ระยะทางก็ ถ้ารวมกันไปกับก็น่าจะประมาณห้าสิบกิโลครับ ห้าสิบกิโลหน่อยๆตอนนี้ก็จอดอยู่ภาษีถ่ายคลิปนิดนึงครับลืมถ่าย ได้ดูเส้นทางเลยเนาะครับบ้านข้างหน้าคือบ้านดอนมะนาวครับ บ้านดอนมะนาวแล้วเราก็ ก็ เดินทางกันต่อครับผม ล้อมา กล้องมาถ่ายได้แต่ข้างหน้าครับ ทางแต่ ครับก็ กลับมา จาก ซื้ออะไรจากกลับมาถึงบ้านแป๊บหนึ่งครับผมต้องไปกลับไปเปลี่ยนครับที่เดิมครับนนสรุปแล้ววันนี้ ไปกับสองเที่ยว หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล เพิ่งกลับมาถึงครับตอนที่สองแต่เอาตีนผีไปเปลี่ยนตีนผีมันคนละรุ่นครับคนละยี่ห้อกันมันใส่กันไม่ได้รูไม่เท่ากัน แต่หน้ามันเหมือนกันแต่รูไม่เท่ากัน แล้วกลับมาเจอไปร้อยยี่สิบกิโลเลยวันนี้โอ้โห ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าครับก็เลยมานอนพักผ่อนก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้พีนี้ก็ถ่ายให้ดูนิดเดียวครับผมถ่ายให้ดูแต่ขากลับรอบแรกครับรอบสองรีบไปรีบกลับเพราะว่ามันสายแล้วครับงานก็เร่ง ต้องใช้จักร ก็ไม่รู้ยี่ห้อก็ไปเปลี่ยนให้ไปไปซื้อให้ก็ไปซื้อเฉยไม่รู้ยี่ห้อนะถ้ารู้ยี่ห้อก็ได้ตั้งแต่แรกแล้ว เอ้ยเหนื่อยใจเลย ก็โอเคเนาะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ อี พี นี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ขอบคุณครับที่มารับชมมาติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปที่ต่อไปครับ โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ